สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของฟุตบอลนะครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันสื่อเวียดนามว้าวไทยตัดชื่อธีรศิลป์ออกจากฟุตบอลทีมชาติอิชิอิจิตวิทยามาเต็มวางแผนศรีลังกาออกจากถ้ำ U17 เตรียมล้างมือแก้แค้นกาตาร์ให้รุ่นพี่ U23 ไปพูดถึงประเด็นแรกกันหน่อยท่านผู้ชมครับแม่หลังจากที่โค้ชอิชิให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของธีรศิลป์แดงดาปั๊บเนี่ยนะฮะสื่อเวียดนามทั้งประเทศตีข่าวพรึบท่านผู้ชมครับเร็วจริงๆโอ้โหอะไรจะว้าวขนาดนั้นท่านผู้ชมครับโอ้โหเร็วเหลือเกินนะฮะอย่างที่ทุกท่านทราบมาเลยครับว่าโค้ชอิชิเองเนี่ยนะครับออกมาสัมภาษณ์ในเรื่องราวของธีรศิลป์นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งของเวียดนามดีอกดีใจกันซะงั้นว่าไทยของเราปลดตำนานกองหน้าแล้วนะครับรวมถึงธีราทรบุญมาทันลามไปนู่นแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็รู้สึกงงๆและแปลกใจเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมทางเวียดนามถึงดีอกดีใจจังนะครับกับการที่ทีมชาติไทยไม่มีรายชื่อของธีรศิลป์และธีราทรบุญมาทันซึ่งผมก็พอที่จะเข้าใจได้นะว่าเขาก็อยู่ใต้ร่มเงาของนักเตะเหล่านี้มานานมากนะครับสำหรับทางฝั่งของเวียดนามนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโค้ชอิชิอิเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับเกี่ยวกับรายชื่อของธีรศิลป์ที่ไม่ได้มีอยู่ใน list รายชื่อ50คนแรกแค่ตอบคำถามสื่อแต่เพียงเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปย้อนฟังบทคำสัมภาษณ์ของโค้ชอีกทีนะครับว่าโค้ชเองเนี่ยพูดถึงประเด็นของธีรศิลป์อย่างไรกันบ้างนะครับโค้ชบอกว่าการที่โลกโซเชียลบอกว่าธีรศิลป์แดงดาไม่อยู่ใน list 50 คนสำหรับในศึกของเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะเราต้องการหานักเตะที่ลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องประกอบกับก่อนหน้านี้เคยพูดไว้ว่าเมื่อเราไม่ผ่านการคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาเราจะเลือกนักเตะอายุน้อยเพื่อเตรียมคัดฟุตบอลโลกในครั้งถัดไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของฝีเท้าหรือคุณภาพของนักเตะแต่อย่างใดนะฮะซึ่งโค้ชก็พูดชัดนะครับว่าในศึกของเอเชียนคัพเท่านั้นนะในรอบคัดเลือกโค้ชก็พูดชัดอยู่ว่าเฉพาะในเอเชียนคัพเท่านั้นนะครับในแง่รายชื่อเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงสำหรับใน list รายชื่อ50คนเพราะเป้าหมายของโค้ชต้องการนะครับอยากจะสร้างนักเตะอายุน้อยขึ้นมาทดแทนไม่ได้หมายความว่าโค้ชจะไม่เอาธีรศิลป์แล้วหรือธีรศิลป์จะต้องออกจากทีมชาติไทยไปแล้วนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่ระดับพี่มุ้ยนะประสบการณ์เขาระดับนั้นน่ะถ้าเกิดว่าสุขภาพแข็งแรงได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับ BG ก็มีสิทธิ์ที่โค้ชจะเรียกกลับมาอีกครั้งนะครับในการรับใช้ชาตินะฮะแต่สื่อเวียดนามเนี่ยโอ้โหตีโพยตีพายไปแล้วท่านผู้ชมครับตามไปถึงพี่อุ้มนุ่นโอ้โหตอนนี้เองนี่ว้าวดีใจกันใหญ่สำหรับสื่อของเวียดนามนะฮะที่ออกมาพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยของเราแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทีประเด็นอย่างนี้นี่เร็วเหลือเกินนะฮะเรื่องราวต่อมาครับไปดูกลยุทธ์ของโค้ชอิชิกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหจิตวิทยาจัดเลยนะในความรู้สึกผมนะครับเท่าที่ดู จากบทสัมภาษณ์ของโค้ชนะฮะท่านผู้ชมครับในการพูดถึงทางฝั่งของศรีลังกาเนี่ยท่านผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเห็นศรีลังกาเล่นกับ ทางฝั่งของลาวแล้วนะครับซึ่งโค้ชเองก็ดูเหมือนกันนะครับถ้าดูจากบทสัมภาษณ์เนี่ยโค้ชบอกว่าเราได้ศึกษาจากที่ศรีลังกาเล่นกับสปป.ลาวแต่ไม่รู้ว่าเขานั้นจะเอามาเล่นกับเราหรือไม่นะฮะน่าจะหมายถึงเทคนิคตรงนั้นแต่ดูแล้วศรีลังกาน่าจะใช้เกมที่ดุดันมาเล่นใส่กับเราฉะนั้นเราต้องใส่ความเข้มข้นลงไปในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เพื่อเก็บ3คะแนนแรกให้ได้ท่อนเนี้ย ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนล่อศรีลังกาออกจากถ้ำยังไงก็ไม่รู้ฮะท่านผู้ชมครับซึ่งถ้าดูจากเขาเล่นกับลาวนะศรีลังกาเองเนี่ยตั้งรับใส่ลาวอยู่เหมือนกันนะในช่วงครึ่งเวลาหลังท้ายเกมเนี่ยท่านผู้ชมครับแล้วเจอทีมอันดับที่แรงกิ้งสูงกว่าคุณภาพผู้เล่นดีกว่า คิดหรือว่าเขาจะมาบุกใส่เราอะนะโค้ชก็ออกแนวจิตวิทยาชวนซะหน่อยนะฮะท่านผู้ชมบุกใส่เราซะหน่อยนะส่วนเรื่องของการเป็นแชมป์กลุ่มอาจจะมีผลเรื่องของประตูได้เสียในความคิดของผมเรื่องของการเสียประตูนั้นสำคัญมากกว่าดังนั้นเราจะชนะแค่ประตูเดียวนั้นมันก็คือ3แต้มอยู่ดีนะฮะผมว่าโค้ชรู้แล้วแหละครับว่าคู่แข่งจะมาไม้ไหนนะครับแล้วก็ พูดถึงรูปเกมไว้ก่อนนะไอ้เรื่องของความรัดกุมเรื่องของรูปเกมหรือแม้สกอร์ที่มันยิงต้องยิงเยอะๆทีมเหนือกว่าต้องยิงเยอะๆเนี่ยโค้ชบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ชนะลูกเดียวก็3แต้มเหมือนกันโค้ชบอกแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมในเรื่องนี้ก็ต้องตามนะครับเพราะว่าโค้ชเองก็ไม่ประมาทคู่แข่งผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องราวต่อมาครับไปดูทีมชาติไทย U17 ปีกันหน่อยนะครับคือในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทย U17 จะลงเกมอุ่นเครื่องกับกาตาร์ท่านผู้ชมครับ โค้ชเจเด็ดหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับก็ได้มีการประชุมทีมนะครับเพื่อดูข้อผิดพลาดในเกมอุ่นเครื่องในเกมที่แล้วกับคูเวตท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามีการทบทวนแท็กติกและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีมนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับในวันที่ 26 นะคือชุด U17 เนี่ยจะเดินทางไปที่ซาอุนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าจับตาในชุด U17 ปีเพราะนะครับนัดแรกเนี่ยแพ้ให้กับทางฝั่งของคูเวตมาเนี่ย1-0แบบไม่น่าแพ้นะท่านผู้ชมครับซึ่งรูปเกมเราเนี่ยค่อนข้างทำกันได้ดี ขาดแค่ความคมซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยถามหาซิวาแม็กเชสนะครับที่เพิ่งยิงไกลสวยๆไปนะครับไหนๆก็พูดถึงซิวาแล้วไปดูลูกยิงของน้องหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม บอลอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับซิวาแม็กเชสเนี่ย ไปรับบอลจังหวะนี้ท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ที่ดีครับอยากกระพริบตาซัดเปรี้ยงด้วยขวาบอลพุ่งตรงดิ่งแบบโอ้โหน้ำหนักนี่ไม่มีรถเลยท่านผู้ชมครับนี่นักเตะวัยเพียงแค่15 ปีนะครับท่านผู้ชมครับดูพลังเท้าเขาซะหน่อยแล้วต้องบอกว่าเกินเบอร์จริงๆครับซัดเปรี้ยงครับโอ้โหน้ำหนักไม่ตกด้วยครับแล้วพุ่งดูฮะโอ้โห เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมกองหน้าที่ต้องการนะ <laughs> ในชุด U17 ปีถ้ามีเขาอยู่ในนัดที่เจอกับคูเวตเนี่ยผมว่ามีโอกาสเสมอและถึงชนะได้เลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าการเจอกับกาตาร์ก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งนะครับสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีนะครับชุดนี้ต้องเน้นจินตนาการเยอะๆนะฮะเพราะว่าจะได้เรียกความมั่นใจแล้วก็เรียกฟอร์มของตัวเองนะครับให้น้องเนี่ยกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าจี้นะฮะท่านผู้ชมใส่กับทางฝั่งของตะวันออกกลางแน่นอนว่าอย่างที่เราเห็นแล้วในชุด U23 ปีรุ่นพี่เจอมายังไงนะครับก็ต้องบอกว่าชุดรุ่นน้องเนี่ยนะฮะเล่นได้คล้ายๆกันกับชุด U23 นะครับซึ่งโค้ชเจเด็ดกับโค้ช นิชิกายะไปปรึกษากันแล้วนะครับก่อนที่เจอกับกาตาร์ว่าอาจจะได้มีอะไรเนี่ยแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยเจอเยาวชนกาตาร์มาก่อน ก็หวังว่า U17 ครับเราจะสามารถเอาชนะทีมชาติกาตาร์ได้แล้วครับทุกผู้ชมครับทีมชาติกาตาร์กับไทยของเราจะเตะกันในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 25 นะครับทุกผู้ชมครับก่อนที่จะเดินทางไปวันที่ 26 นะครับที่ซาอุดิอาระเบียนะทุกผู้ชมและซีวาแม็กเชสจะตามไปสมทบที่นู่นแหละครับไปดูความเคลื่อนไหวของชุด U23 กันหน่อยนะครับสุดครับฝ่ายจัดการแข่งขันครับออกมาบอกว่านะครับจะย้ายสนามนะครับจากเดิมที่จะเล่นที่ธานีบินยัสซิมสเตเดียมนะครับจะเปลี่ยนไปใช้สนามอัลคอสเตเดียมท่านผู้ชมนะซึ่งจะลงทำการแข่งขันกันในเวลาเดิมก็คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับเตะเร็วขึ้นนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในวันที่ 25 นะครับตามเวลาของประเทศไทยนะท่านผู้ชมนะก็ดูรุ่นพี่จบนะครับก็ต่อด้วยรุ่นน้องเลยท่านผู้ชมสำหรับ ทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับชุด U23 ปีท่านผู้ชมครับให้กำลังใจนะเพราะว่าเจอกับโครเอเชียเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์จะชนะได้อยู่เหมือนกันนะในความรู้สึกผมรอให้กำลังใจตามเชียร์กันต่อแล้วกัน2ชุดเลยครับทั้งชุดใหญ่และ U23 ปีครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ